คนส่วนใหญ่ไปคิดเอาเองว่าตายแล้วเดี๋ยวคงได้เป็นมนุษย์อีกนะ ความตายมีแน่นอน แต่หลังจากตายแล้วเนี่ย นะความเป็นเรายังอยู่ในจิต จิตไปสร้างภพใหม่ต่อไป นะ แล้วภพใหม่ต่อไปจะเป็นอะไร นะ พระองค์บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ย ได้กลับมาเป็นมนุษย์เลยอีกเนี่ย เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี นั่นแสดงว่าถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ยโยม ไอ้ที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยอันนี้คิดเอง ถ้าผู้เจ้าตรัสรู้จริงผู้เจ้ามีความรู้จริง ไม่มาหลอกเราไม่มาโกหกเรา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ว่าหลังจากตายแล้วนะถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน เราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเกิด น้อยมากๆดินปลายเล็บกับดินทั่วทั้งโลกแทบจะเทียบเปอร์เซ็นต์กันไม่ได้ พุทธเจ้าบอกเหลือแค่นี้ นะ ทีนี้ จะได้เป็นมนุษย์อีกเมื่อไหร่ พุทธเจ้าบอกนู่นนะ นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะอีกสักครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็นู่น นะเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุยืนอายุลดลงไปเหลือสิบปีแล้ว ตีกลับยืนไปใหม่ถึงอายุ แปดหมื่น ปี ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบเอ็ดกัป นานหลายล้านปี เราถึงจะได้ความเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะความเป็นมนุษย์นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้มาได้ยาก ทุกคนในที่นี้ถูกเรียกว่าสัตว์ทั้งหมดเทวดาก็เป็นสัตว์นะสัตว์คือผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะ ดังนั้น สัตว์จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งเนี่ยนานมาก คราวนี้ได้ละ ถ้าไม่ถึงโสดาบันตายไปปุ๊บจะได้อีกทีเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง หรือที่พระองค์เปรียบเทียบ น้ำท่วมโลกทั้งใบ นะ แล้วเต่าตาบอด ร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีมาเจอแอกไม้ไผ่ซึ่งถูกโยนเข้าไปในน้ำที่ท่วมโลกทั้งผืนเนี่ย มันยากมากนะ จะไปเกิดเป็นเทวดาง่ายไหมพระองค์บอกไม่ง่าย ดังนั้นส่วนใหญ่ ของการที่มนุษย์ตายแล้วก็จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ ดังนั้นเราพยากรณ์อนาคตข้างหน้าได้เลยถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุ ปัจจัยของการได้ความเป็นอริยบุคคล นะดังนั้นนี่คือ สิ่งที่จะชี้ให้เราเห็นว่าอริยบุคคลเนี่ยสำคัญนะ วันนี้แจกคู่มือโสดาบันไปแล้วต้องรีบเปิดอ่านอย่างเร่งด่วน นะอ่า เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ก้าวถึงความเป็น โสดาบันให้ได้ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิให้ได้ นะ และจะได้ประกันได้ว่าเราจะไม่ไปสู่อบายแน่นอน นะ เทวดาที่ตายแล้ว ได้กลับไปเป็นเทวดาอีกก็เหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ดังนั้นสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ย จะไปแออัดอยู่ในอบายทุคติวินิบาตนรกเสียส่วนมาก นะ ทีนี้ถ้ายังไม่ถึงโสดาบันเนี่ย นะจะทำอะไรเพื่อให้ประกันได้ว่า เราจะไม่ไม่ไปสู่อบาย ทุคติวินิบาตนรก ก็คือการฟังคำตถาคตเนืองๆฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆนะ ซีดีที่แจกไป นะช่วยเอาไปฟังบ่อยๆ ที่เป็นคำของตถาคต ฟังบ่อยเหมือนเราฟังเพลงบ่อยๆเราจะร้องตามได้เราจะจำได้ นะ คำตถาคตฟังบ่อยๆเราจะจำได้เราจะพูดตามได้ เราจะค่อยๆเข้าใจเรียกว่าเป็นการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็น ด้วยเหตุปัจจัยนี้ เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งสำหรับผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันแล้วพระพุทธเจ้าประกันว่า เธอจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและบรรลุธรรมในภพนั้น แม้จะขาดสติหลงลืม เมื่อตอนตายก็ตาม ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาแน่นอน นะ และในภพเทวดานั้นจะบรรลุธรรม นะ ดังนั้นเพื่อประกันความพลาด ระหว่างที่ประพฤติปฏิบัติไปด้วยก็ให้มีการสั่งสมสุตตะไปด้วย คือฟังคำตถาคตบ่อยๆฟังเนืองๆนะ หลักประกันอีกอย่างคือ ถ้าเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต พระศาสดายืนยันว่า นะเธอจะละสังโยชน์ห้าได้และใครละได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ ดังนั้นเพื่อการช่วยเหลือญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารัก ใครที่เรารู้จักใกล้จะตายใกล้จะเสียชีวิต ให้เขาได้ยินได้ฟังคำของตถาคต นะ อย่าไปคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเปิดฟังไปก่อน ไม่เสียหายอะไร นะ พระศาสดาเป็นสัพพัญญูรู้ฐานะและอาฐานะ ว่าผู้ใดควรบรรลุธรรมผู้ใดไม่ควรบรรลุธรรมฐานะใดควรแก่การบรรลุธรรม คือฐานะขณะที่กำลังจะสิ้นชีวิต นะถ้าเขาได้ยินได้ฟังคำตถาคต เป็นอริยบุคคลแน่นอน นะ เปิดไปก่อนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเปิดไปก่อน แต่ขณะเดียวกัน เราก็ไม่สามารถประเมินได้ว่า ถ้าตัวเราเองกำลังจะตายขึ้นมาใครจะมาเปิดพุทธวจนะให้เราฟังบ้างหรือเปล่า นะ ดังนั้นเพื่อประกันความเสี่ยงก็คือพยายามระลึกถึงบทแห่งธรรมให้ได้เอง นะ การระลึกถึงบทแห่งธรรมของพระตถาคตได้เองก่อนสิ้นชีวิต ก็เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ห้าได้เป็นอริยบุคคลได้เช่นเดียวกัน ทีนี้จะระลึกได้ได้อย่างไร นะ การที่เราจะระลึกอะไรได้ ก่อนจะตายเนี่ยนั่นคือเราต้องทำบ่อย นะ นั่นคือเราต้องเสพคบธรรมะพระตถาคตบ่อย คำตถาคตนะเรียกตถาคตภาสิตา ไม่ใช่คำสาวกนะ คนที่ ไม่เคยศึกษาพุทธศาสนาแยกแยะให้ดีกรณีนี้พระองค์ประกันเฉพาะตถาคตภาสิตาไม่ใช่สาวกภาสิตา นะ เพราะสาวกภาสิตาคำที่สาวกพูดขึ้นเนี่ยพระองค์บอกว่าอย่าไปฟัง อย่าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนหรือคำที่คนแต่งใหม่ พระองค์ไม่ได้ประกัน ประกันเฉพาะคำของตถาคต เพราะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ นะ คำที่สัตว์ เมื่อ ใคร่ครวญแล้วสามารถรู้ตามได้ พวกตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปนะ ดังนั้นการที่จะ สร้างเหตุให้เราระลึกขึ้นได้เองนั้น มันก็ต้องย้อนกลับมาว่า เราจะต้องจำได้ นะ การที่จะจำได้ก็คือต้องฟังบ่อย นะ พระองค์บอกว่าการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมาก ต่อการทรงจำการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมการจะใคร่ครวญธรรมถ้าจำอะไรไม่ได้เลยจะเอาอะไรไปใคร่ครวญ ถ้าโยมจำสุดคูณไม่ได้สัก แม่หนึ่งเนี่ย โยมจะเอาอะไรไปคิดอยู่ในหัว จะทอนเงินยังไง จะคิดคำนวณอะไรยังไงจำไม่ได้ สิ่งนี้ต้องอยู่ในการทรงจำก่อน นะ ดังนั้นการใคร่ครวญธรรมก็เช่นเดียวกัน นะ เกิดมาจากนะการจำได้การจำได้เกิดมาจากการฟัง นะ และถ้าฟังบ่อยๆฟังเนืองๆ การจำก็จะเป็นการจำในลักษณะที่ขึ้นใจ <coughs> นึกในใจได้ นะ คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ การจะได้ฟัง จะเกิดมาจากอะไรพระองค์บอกเกิดมาจาก การคบกัลยาณมิตร มิตรที่ดีจะพาเรามาฟังธรรม นะ นี่พวกเราได้มามีโอกาสฟังธรรมวันนี้นะ ก็คงจะมีมิตรที่ดีชักชวนกันมาได้ฟังธรรมอาจจะมีทั้งผู้ใหม่บ้างเก่าบ้าง นะ และกัลยาณมิตรที่แท้จริงนั้น นะ นอกจากนัยยะของการเป็นเพื่อนที่ดี ชวนมาสร้างกุศลแล้ว กัลยาณมิตร ในความหมายของพระองค์ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือ มรรคมีองค์แปดคือกัลยาณมิตรที่แท้จริง นะมรรคแปดเนื้อธรรมนี่แหละคือเพื่อนที่แท้จริงของเรา ดังนั้นพระองค์จึงให้พึ่งตนและพึ่งธรรม นะ พึ่งตนเองพึ่งธรรมะตถาคตภาสิตา นะคำสอนที่ถูกต้อง ทำแค่นี้ เราหลุดพ้นได้นะ ชื่อว่าเรามีแผนที่ที่ถูกต้องละ มีกำลังความเพียรเดินไปเลย นะ อย่าถือแผนที่ผิดเท่านั้นเอง อย่าไปถือแผนที่ที่เป็นตถาเป็นสาวกภาสิตา หรือคำที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่โยมต้องถือแผนที่ที่เป็น ตถาคตภาสิตา แล้วเดินไปตามแผนที่นั้นนะก็จะไม่พลาด นะ นี่ก็เป็นมูลเหตุของการ ที่จะได้ความเป็นโสดาบัน <coughs> หรือต่ำกว่าโสดาบัน แล้วจะ มีความมั่นคงและแน่นอน นะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้เป็นผู้ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไปตลอดชีวิต นะ ดังพระสูตรที่ ให้สาธยายกันเมื่อคืน นะ ว่า เราขอถึง นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต นะ ขออีกสักรอบไหม <laughs> ฉลองปีใหม่ เดี๋ยวสาธยาย สาธยายตามที่อาตมา จะกล่าวคำพระศาสดาเพื่อประกาศความเป็น นะ <coughs> ใครมีไมค์ก็ก็หยิบไมค์ขึ้นมาได้นะ นะเปิดไมค์ นะ คนที่ได้ยินได้ฟังคำของตถาคตแล้วเนี่ย ก็จะ รู้สึกถึงความไพเราะ รู้สึกถึงความซาบซึ้ง รู้สึกเหมือนเขาเนี่ย นะได้เป็นผู้มีจักขุดีขึ้นมานะ โดยเปรียบเหมือนการหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดอยู่นะ แล้วก็ก็จะบรรยายออกมาอย่างนี้ นี่ก็เป็นการที่ ตถาคตได้บรรยายบอกถึงความรู้สึกของ ของคนที่ ฟังคำตถาคตแล้วก็จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ แล้วเขาก็จะประกาศตน ว่าเขาเนี่ยจะขอพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไปจนตลอดชีวิตนะ เราในฐานะของ ผู้ที่มีศรัทธาในตถาคต ก็อยากให้ครั้งหนึ่งในชีวิตได้กล่าว คำที่พระองค์ได้เคยตรัสเอาไว้นะเพื่อแสดงความ ตั้งมั่นต่อพระองค์นะ เดี๋ยวก็กล่าวตามที่อาตมาจะกล่าวต่อไปนะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค
ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก
ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก
ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก
ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก
พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้
พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้
เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ
เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ
เปิดของที่ปิด
เปิดของที่ปิด
บอกทางแก่คนหลงทาง
บอกทางแก่คนหลงทาง
หรือส่องประทีปในที่มืด
หรือส่องประทีปในที่มืด
ด้วยตั้งใจว่า
ด้วยตั้งใจว่า
คนมีตาดี
คนมีตาดี
จักได้เห็นรูปดังนี้
จักได้เห็นรูปดังนี้
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงพระผู้มีพระ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์เป็นสรณะ
ว่าพระสงฆ์เป็นสรณะ
ขอพระองค์จงทรงจำ
ขอพระองค์ทรงจงจำ
ข้าพเจ้าว่า
ข้าพเจ้าว่า
เป็นผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
เป็นผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สาธุ นะ นี่เราก็ได้เป็นสาวกของพระองค์นะ และธรรมอันนี้ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เรามีความเจริญในธรรมของพระองค์ เหตุเพราะอะไร เพราะเราไปดู พระสูตรที่พระองค์ตรัสเรื่อง บุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคล พระองค์จัด นะ บุคคลพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเข้าไว้ด้วย นะ พระองค์บอกว่าถ้าบุคคลใด ยังบุคคลใดเนี่ย ให้เขา ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ บุคคลนี้ ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ และถ้าบุคคลนี้ อุปการะบุคคลนี้ ให้เห็นตามเป็นจริง ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือของทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ที่เรียกว่าโสดาบันเนี่ย บุคคลนี้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ และถ้าบุคคลนี้อุปการะบุคคลนี้ ให้บุคคลนี้เนี่ย รู้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะไม่ได้ บุคคลนี้ก็ชื่อว่าเป็นบุคคลมีอุปการะมากต่อบุคคลนี้ จากพระสูตรนี้จะเห็นว่าการที่บุคคลใด ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ผู้เจ้าก็ยังเอ่ยถึง การพูดออกมาของพระศาสดา พระองค์จะพูดเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้เรื่องประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้น คำที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เรื่องไม่ประกอบด้วยประโยชน์ผู้เจ้าจะไม่พูด นะ อันนี้จึงเป็นเหตุว่า บุคคลนี้แม้บุคคลพูดถึง พระรัตนตรัยเป็นสรณะก็ยังมีความสำคัญที่พระองค์กล่าวถึง นะ และจะเป็นลำดับขั้นตอนของการเข้าไปสู่โสดาบันและเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ นะ ก็ขอให้ปีใหม่เนี่ยพวกเรามีนะพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะนะนะอย่างที่เราได้กล่าวกันไว้นะอันนี้ก็ ไล่เลียงลำดับ ให้ว่าถ้ายังไม่แตะโสดาบันเนี่ย ลดลงมาแค่ไหนก็คือฟังคำตถาคตเนืองๆนะ จน นะสามารถทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจ หรือการเข้าถึงนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ หรือมีโอกาสได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต หรือพยายามระลึกถึงบทแห่งธรรมของตถาคตให้ได้ก่อนสิ้นชีวิต นี่ ลำดับพวกนี้ล้วนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราเนี่ย นะ ก้าวเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลก่อนสิ้นชีวิตทั้งสิ้น นะ เพราะนั้นก็ พยายามจำแนกแจกแจงธรรมะเพื่อให้เรารู้สึกว่า โสดาบันนะไม่ได้ยากเกินไปนะ อยู่ในวิสัยที่พวกเราทุกคนจะพึงทำได้นะอยู่ในวิสัย อยู่คลองเรือนก็เป็นโสดาบันได้นะ หรืออีกอย่างเป็นผู้มีทานนะ การให้ทานในลักษณะที่วางจิตถูกต้อง คือมีใจปราศจากความตระหนี่นั่นเองอันเป็นมลทิน นะ มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนนี่พระองค์ ตรัสยืนยันไว้ว่า ถ้าเราให้ทานในลักษณะนี้เราจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามีนะผู้ที่ไม่ต้องกลับมา สามารถเป็นอริยบุคคลได้ ดังนั้นทุกการกระทำของเรารอบๆตัวเนี่ย ถ้าเรามีสุตตะของตถาคตเราจะเห็นว่า มันเป็นการกระทำที่นำไปสู่ความเป็นอริยบุคคลได้เกือบทั้งนั้นเลย นะเพียงแต่เราเนี่ยจะรู้เทคนิครู้แง่มุมหรือเปล่านะ ดังนั้นคนคนหนึ่งให้ทานเหมือนกันอีกคนก็ให้ทานแต่คนหนึ่งวางจิตผิด คนหนึ่งวางจิตถูกคนนี้เป็นอริยบุคคลคนนี้ยังเป็นปุถุชนเห็นนะ เพราะเขาไม่วางจิตละความตระหนี่ เพราะบางทีเขาหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมหรือคิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจโสมนัสใจ การวางจิตแบบนี้ ยังต้องเป็นอาคามีคือกลับมาสู่สังสารวัฏ ยังไม่สามารถเป็นอนาคามีได้เธอจะได้แค่ผลใหญ่คือไปเกิดเป็นเทวดาในแต่ละชั้นแต่จะไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นการวางจิตแบบเดียวในการให้ทานก็คือ การวางจิตละความตระหนี่นั่นเองเรียกว่า ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารของจิต นะ อันนี้เทคนิคนี้จำไว้ให้ดีเพื่อ เอาไว้ไปวาง จิตของเราในการกระทำ นะ ก็ นะฝากธรรมะของพระตถาคตใน แบบต่างๆนะ เพื่อให้ เรานะ ได้ มีกำลังใจ ในโอกาสปีใหม่เพื่อจะให้ได้ความเป็นโสดาบันนะกันนะก็คิดว่า เราควรจะตั้งเป้าในชีวิตว่า นะเราต้องก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิให้ได้ นะต้องก้าวล่วงให้ได้ มนุษย์ ความเป็นมนุษย์นั้นคุณสมบัติพระองค์บอกว่าเป็นผู้มีความกล้าหาญ นะเป็นผู้มีความกล้าหาญเป็นคุณสมบัติที่ไม่มีในเทวดา นะอ่า นั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยถึงเขาจะมีสุขทิพย์วรรณทิพย์อายุทิพย์ แต่เขาจะ เป็นผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติสามอย่าง ที่มนุษย์มี คือหนึ่งเป็นผู้มีสติ สองมีความกล้าหาญสามมีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด นี่คือสามสิ่งที่มนุษย์มี ดังนั้นในความเป็นมนุษย์ของเราณคราวนี้เรามีสิ่งเหล่านี้ครบแล้ว ก็ให้ใช้ความกล้าหาญนั้น ในการสลัดคืนสิ่งผิดๆแล้วในการสมาทานสิ่งที่ถูกต้องนะ มีความไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้า แล้วก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ก็เชื่อว่า นะ เราต้องได้เป็นอริยบุคคลแน่นอนก่อนสิ้นชีวิตนะ และ คติของเราก็สามารถพยากรณ์ ตัวเราเองได้เลย นะ ว่าเราจะเที่ยงแท้ตอนนิพพานแน่นอน นะอย่างแย่ที่สุด ก็เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ และที่แน่ๆคือไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกอีก นะ เราก็จะชื่อว่าเดินตรงตามคำของตถาคต นะ ก็ ฝากพวกเราไว้เท่านี้นะสำหรับเช้านี้ ก็ขอ